ค่ะ KruMon ก็เอา MV ที่เปิดให้เด็กดูนะคะ มาลองเปรียบเทียบดูนะ เพลงแรกนะคะ ชื่อว่าเพลงทนนะคะ ยอดวิวด้านล่างเลยก็คือ 128 นะคะ ล้าน 190,380 นะคะ ต่อไปก็คือเพลงไอ้เต้านะคะ ที่นั่งบนรถเนี่ยนะ มียอดคนดูก็คือ 50,553,785 ค่ะ เพลงเดียวดายนะคะ 157 ตามด้วยคำว่าล้านนะ 157,241,010 ค่ะ เอาโอเค มาคำถามแรกเลยค่ะคำถามแรกถามว่า เพลงทนนะคะ เพลงทนก็คือเพลงนี้ ยอดคนดูเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับเพลงไอ้เต้านะคะ เพลงไอ้เต้าก็คือเพลงนี้นะคะ เราจึงเอาค่าของยอดคนดูมาใส่นะคะ เพลงทนมียอดคนดูตามนี้นะคะ เพลงไอ้เต้ายอดคนดูก็คือตามนี้ ทีนี้หลักในการเปรียบเทียบนะคะจำนวนเขามีหลักบอกว่าให้เราดูเลขโดดในหลักทางด้านซ้ายมือค่ะ หลักด้านซ้ายมือตรงนี้เลข1ตัวนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าอยู่หลักอะไร หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านนะคะ1ตัวนี้จึงมีค่าเป็น100ล้านค่ะโอเค ทีนี้มาลองดูด้านขวานะคะจำนวนด้านขวาดูหลักด้านซ้ายมือสุดเลยค่ะโอเค เลข5ตัวนี้อยู่หลัก10ล้านนะคะ5จึงมีค่าเป็น50ล้านค่ะด้านซ้ายมือ100ล้าน ด้านขวามือ50ล้าน100ล้านย่อมมีค่าเป็นไงขวาคะย่อมมีค่ามากกว่า50ล้านนะคะ ทีนี้เราจะใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เครื่องหมายมากกว่านะคะ แสดงว่า128,190,380 ย่อมมากกว่า 50,553,785 เช่นเดียวกัน เพลงทนยอดคนดูจึงมากกว่าเพลงไอ้เต้านั่นเองค่ะ อีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะ เด็กๆลองดูซิเพลงทนเนี่ย128ล้านตรงนี้มีทั้งหมดกี่หลักคะลองนับซิทั้งหมด9หลักใช่ไหมคะ ส่วนด้านขวาเพลงไอ้เต้ามีเพียงแค่8หลักนะคะ ฉะนั้นหลักการสังเกตง่ายๆก็คือจำนวนใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า ย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนที่มีค่าหลักมีจำนวนหลักน้อยกว่าเช่นเดียวกันค่ะ คำถามต่อไปนะคะ เพลงเดียวดายยอดคนดูเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับเพลงทน เพลงเดียวดายนะคะ มียอดคนดู 157,241,010 ส่วนเพลงทนนะคะ มียอดคนดู 128,190,380 นะคะ อ่ะ ลองสังเกตที่KruMonบอกสิจำนวนหลักด้านซ้ายมือมีกี่หลักคะ มี 9 หลักนะคะ ด้านขวามือก็มี 9 หลักเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจำนวนหลักเขาเท่ากันทำยังไงต่อดี ที่KruMonบอกไว้ก็คือ ให้ดูหลักซ้ายมือสุดนะคะ เพราะว่าหลักซ้ายมือสุดจะมีค่ามากที่สุดนั่นเองนะคะ เลขโดดตัวแรกก็คือเลขอะไรคะ เลข 1 ฉะนั้นฝั่งซ้ายมือจึงมีค่าเป็น 100 ล้านค่ะ ด้านขวามือก็มีค่าเท่าไหร่คะ 1 หลักร้อยล้านก็ต้องมีค่าเป็น 100 ล้านค่ะ ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ มันเท่ากัน แต่เอ๊ะมันเท่ากันทั้งหมดหรือเปล่า ไม่เท่า เขามีหลักการบอกไว้ว่าถ้าเลขโดดในหลักนั้นมีค่าเท่ากัน ให้เราดูเลขโดดในหลักถัดไปที่มีค่าน้อยลงมาด้านขวามือนะคะ ฉะนั้นหลักที่มีค่าน้อยลงมาก็คือหลัก 10 ล้านนั่นเองนะคะ 5 ตัวนี้อยู่หลัก 10 ล้าน 5 จึงมีค่าเป็น 50 ล้านนะคะ แล้วก็ 2 ตัวนี้อยู่หลัก 10 ล้าน 2 ก็เลยมีค่ากลายเป็น 20 ล้านนะคะ ดังนั้น 50 ล้านกับ 20 ล้าน 50 ล้านย่อมมากกว่านะคะ ดังนั้นจำนวนด้านบนซ้ายมือก็ย่อมมีค่ามากกว่าด้านขวามือ จึงสรุปได้ว่าเพลงเดียวดายยอดคนดูมากกว่ายอดคนดูเพลงทนนั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้ครูจะให้นักเรียนมาช่วยกันจัดลำดับไล่เรียงใหม่ดูซิว่าจากทั้ง 3 เพลงเนี่ยให้เรียงลำดับเพลงที่มียอดวิวหรือยอดคนดูนั่นเองนะคะ จากน้อยที่สุดไปมากที่สุดนะคะ อ่ะโอเค ความรู้เด็กๆ ตอนนี้KruMonว่าเด็กๆมีความรู้เยอะแล้ว เอาความรู้ง่ายๆก่อนเลยจำนวนหลักทั้ง 3 เพลงเนี่ยเท่ากันไหม ตรงนี้เพลงทนมีกี่หลักคะ 9 หลัก ไอ้เต้ามีเพียงแค่ 8 หลัก เดียวดายมี 9 หลัก ฉะนั้นเพลงไหนมียอดคนดูน้อยที่สุดคะ เพลงไอ้เต้านะคะ 50 ล้าน5แสน53,785 นะคะ เพราะว่ามีเพียงแค่ 8 หลักเท่านั้น คราวนี้เพลงทนกับเพลงเดียวดายนะคะจำนวนหลักเท่ากัน เหมือนตัวอย่างข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ดูที่หลักมากที่สุดก็คือหลักซ้ายมือสุดนะคะ เป็นเลข 1 เหมือนกันทำไงต่อคะ ดูหลักถัดมาด้านขวามือ ซึ่งมีค่ารองลงมาคือหลัก 10 ล้าน ด้านซ้ายมือก็คือเท่าไหร่คะ 20 ล้าน ด้านขวามือก็คือ 50 ล้าน 20 ล้านย่อมมีค่าน้อยกว่านะคะ ก็เลยกลายเป็น 128 ล้าน มากขึ้นมานะคะ จากน้อยไปหามาก น้อยต้องอยู่ซ้ายมือสุดนะคะ เพราะว่าน้อยไปหามากสุดนะคะ น้อยสุดไปหามาก และแน่นอนนะคะจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 157 ล้านนะคะ อ่ะคำถาม ถ้าKruMonสมมตินะ หลักร้อยล้านเท่ากันแล้ว หลัก10ล้านเท่ากันอีกทำไงต่อดีอะ ลองเดาสิหลายๆคนเดาถูกก็คือ ดูหลักที่มีค่าน้อยลงมาก็คือหลักล้านนั่นเอง แล้วถ้าหลักล้านยังเท่ากันอีกอะทำยังไง ก็ดูหลักที่มีค่าน้อยมือถัดมาเรื่อยๆด้านขวามือนะคะ ไล่มาเรื่อยๆจนถึงหลักหน่วย ถ้ามันเข้ากันเหมือนกันทั้งหมด ก็แสดงสองจำนวนนั้นมันเท่ากันนั่นเองนะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะไล่เรียงลำดับนะคะเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรคำตอบก็คือเพลงไอ้เต้านะคะ ไอ้เต้าคนดูน้อยที่สุดนะคะรองลงมาก็คือเพลงทนนะคะ ไอ้เต้าน้อยกว่าทน ทนยังน้อยกว่าเพลงอะไรคะ เพลงเดียวดายค่ะ โอเค KruMon ว่าเด็กๆคงจะเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวKruMonจะมีแบบฝึกหัดให้ลองทำลงกระดาษนะคะ